สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นสรุปพูดคุยกันนะครับตามรายงานข่าวก็สิบเรื่องแรกครับก็คือเรื่องของเมสันกรีนวูดนะครับตามรายงานออกมาจากสื่ออังกฤษมีการระบุออกมาครับว่าเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมต้อนรับเมสันกรีนวูดกลับมาอยู่ในทีมอีกครั้งในช่วงซีซั่นหน้าหากว่าเป็นความพึงพอใจสำหรับทุกฝ่ายนะครับทุกฝ่ายก็คือทางฝั่งของนักเตะครอบครัวทางฝั่งของสโมสรแล้วก็เอริกเทนฮากเองด้วยนะครับทางฝั่งของทางเซอร์จิมแรดคลิฟต้องการแก้ไขเรื่องนี้ให้เรียบร้อยภายในเดือนพฤษภาคมครับเพื่อเราเนี่ยจะได้รู้แผนงานที่ชัดเจนในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นต้นไปเกี่ยวกับการวางแผนการทำงานการสร้างทีมใหม่นะครับก็ข้อมูลเบื้องต้นตามนี้นะครับล่าสุดเมสันกรีนวูดก็ทำได้อีกหนึ่งประตูนะฮะผมได้มีการโพสต์ไปแล้วใน Facebook Fanpage นะครับก็ไปดูกันได้นะแล้วก็เรื่องของบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจของเอริกเทนฮากล่าสุดครับเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมของแมนยูแสดงความเชื่อมั่นว่ามาคาร์แรชฟอร์ดสามารถเป็นนักเตะที่สร้างความอันตรายให้กับคู่แข่งได้ถ้าเกิดศูนย์หน้ารายนี้มีทัศนคติที่ถูกต้องนั่นเองเอริกเทนฮากกล่าวว่าแรชฟอร์ดทำประตูได้มากมายนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเขายิงใส่คู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วก็ดวลกับแนวรับที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกมาแล้วมันขึ้นอยู่กับตัวของนักเตะรายนี้เองนะครับถ้าเกิดแรชฟอร์ดมีทัศนคติที่ถูกต้องในเกมค่ำคืนนี้เขาก็จะเป็นนักเตะที่ไม่มีใครหยุดเขาได้เช่นกันนอกจากนี้ครับทางเอริกเทนฮากยังได้มีการออกมากระตุ้นลูกทีมให้มีการปรับปรุงเรื่องของภาษากายซึ่งมันมีผลต่อทางด้านจิตวิทยาแล้วก็การแสดงออกในสนามอีกด้วยโดยเชื่อว่าปัจจัยที่ส่งเสริมให้ลูกทีมงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เพื่อเราเนี่ยจะได้ลุ้นเรื่องของการเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นั่นเองนะครับเทนฮากกล่าวว่าแน่นอนครับว่าภาษากายมันเป็นสิ่งสำคัญครับเราพูดคุยกันเกี่ยวกับปัญหานี้กับผู้เล่นแต่ละคนแล้วก็ทีมเกี่ยวกับผลกระทบต่อแฟนบอลแต่ยังรวมถึงคู่แข่งด้วยเพราะว่าฟุตบอลเป็นเกมทางจิตวิทยานะครับซึ่งตัวอย่างดังกล่าวที่เอริกเทนฮากได้มีการกระตุ้นลูกทีมแล้วก็ดูเป็นตัวอย่างก็คือดูบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับที่มีภาษากายอย่างไรนะฮะส่วนสิบเอ็ดตัวจริงคาดการณ์ในเกมค่ำคืนนี้นะครับแผนแรกครับตามการคาดการณ์ของซาเบลลักเคิร์ดสี่แนวรับก็เป็นลินเลิฟวารานอีแวนแล้วก็เดียโกดัลโลครับผู้รักษาประตูก็เป็นโอนาน่ากองกลางสามคนครับก็คือคาเซเมโรไมนูแม็กโทมินีนะครับแล้วก็แนวรุกก็มีบรูโน่เฟอร์นันเดสแรดฟอร์ดแล้วก็กานาโชแผนที่สองครับก็ จะคล้ายๆกับแผนแรกครับเพียงแต่ว่าจะมีการเอาลินเลิฟมาอยู่ฝั่งซ้ายเหมือนเดิมแล้วก็เป็นดาโลฝั่งขวากองกลางสามคนก็มีคาเซเมโร่ อัมราบัตไมนูนะครับแล้วก็แก้ปัญหาโดยการเอาบรูโน่ไปเล่นตัวริมเส้นทางฝั่งขวาแล้วก็มีแรดฟอร์ดรวมไปถึงกานาโชฝั่งซ้ายนะครับแผนสุดท้ายครับก็จะได้เห็นว่าจะหุบเรียนเลิฟเข้ามาเป็นกองหลังตัวกลางยืนคู่กับวารานแบ็คขวาเป็นดัลโลแบ็คซ้ายเป็นอัมราบัตนะครับแล้วก็กลางสามคนก็คือคาซิเมโร่ไมนูบรูโน่แล้วก็แนวรุกเนี่ยจะมีอามัดแรดฟอร์ดแล้วก็กานาโชส่วนตัวของผมผมมองว่าแผนที่สามมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับซึ่งถ้าเกิดช่วงนี้มันเลือกมากไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับแบ็กซ้ายตัวหลักไม่พร้อมใช้งานถ้าไม่ใช้ดาวรุ่งที่เป็นแบ็กซ้ายธรรมชาติก็ต้องเป็นอาราบัตที่ส่วนตัวผมนะผมมองว่าดีกว่าดีเลิฟนะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายขัดตาทับส่วนแนวรุกถึงเวลาแล้วครับที่อามาเดียโลจะได้รับโอกาสบ้างนะครับหรืออาจจะเป็นบรูโน่ริมเส้นฝั่งขวาแล้วก็ส่งแม็กโทเมเนมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกอะไรประมาณนั้นก็ได้เหมือนกันแผนที่สามผมก็เลยมองว่าใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะครับหรือน่าจะเป็นแบบนั้นมากที่สุดนะส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแล้วก็กระแสเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างครับตามรายงานออกมาจาก Sport Witness ที่เขามีการเอาข้อมูลจากสื่อของฝั่งเบลเยียมนะครับมีการระบุว่า Manchester United ได้มีการให้ความสนใจแมนดิล่าเกตานะครับมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีของแอสเวิร์บที่มีการยืมตัวมานะครับคือแอสเวิร์ดเนี่ยไปยืมตัวมาสองปีติดต่อกันแล้วก็ผลงานดีแมนยูไปเห็นฟอร์มก็เลยมีการเข้าไปสอบถามข้อมูลพูดคุยกับเอเย่นของนักเตะรายนี้เป็นที่เรียบร้อยเพื่อทำความเข้าใจแล้วก็รับทราบเกี่ยวกับข้อมูลถึงความเป็นไปได้ในการซื้อนักเตะรายนี้ในช่วงซัมเมอร์เอาไม่เอาว่ากันอีกเรื่องหนึ่งครับแต่ว่ารับทราบข้อมูลไปแล้วสอบถามข้อมูลเบื้องต้นไปแล้วเรียบร้อยนะครับตามรายงานจากเดอะการ์เดียนทิ้งท้ายกันครับมีการระบุออกมาครับว่าโอมาเบอราดาได้รับทราบเกี่ยวกับความตั้งใจของสโมสรที่จะมีการว่าจ้างแดนแอสเวิร์ดเข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของทีมนะครับโอมาเบอราดาได้รับทราบตั้งแต่เขาเนี่ยได้มีการพูดคุยกับเซอร์จิมแล้วก็ทางฝั่งของเกลเซอร์ในการเข้ามารับบทบาทเป็น ซี อี โอ คนใหม่ของทางสโมสรซึ่งในฐานะที่โอมาเบอราดาเป็น ซี อี โอ คนใหม่ของทางสโมสรเขาก็ต้องการทราบเบื้องต้นอยู่แล้วว่าใครที่จะเข้ามาเป็นผู้อำนวยการทางกีฬาหรือมาทำงานร่วมกับเขาในช่วงฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้ก็เบอราดาน่าจะได้รับคำตอบว่าเป็นแดนแอสเวิร์ดที่จะเข้ามาแทนที่จอห์นเมอร์เทอร์นั่นเองนะครับในช่วงซีซั่นหน้าถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับซึ่งในตอนนี้ทางสโมสรเราเนี่ยก็พยายามเร่งเกี่ยวกับดีลของแดนแอสเวิร์ดอยู่นะครับมันก็ยังค้างในเรื่องของค่าชดเชยอะไรต่างๆนั่นแหละนะฮะที่ยังคุยกันไม่ลงตัวโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ